สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักในการต่อนกเขานะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มีเซียนมาหานะครับพอดีได้โทร นะครับได้โทรนัดนะครับ เมื่อเช้าก็ไปหาแล้วนะครับ ตอนเย็นครับผมมาหาเลยนะครับโทรบอกว่า มีของจะให้ว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยมาด่วนเลยนะครับเซนเติ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับผม
เอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอ่า นะครับ เซนเติ้ลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเซนเติ้ลโอ้เป็นยังไง
สวัสดีครับ
เมื่อเช้านี่บอกไม่หมดเนาะเมื่อเช้าไอ้เจ้าตัวนั้นก็คือ นกป่ามันเข้าด้วยใช่ไหมเติ้ล
ครับ
อ๋อเข้ากันนกป่า อ่าครูใส่ไหมนกป่าเรียกครูใส่ไหม
ครูอยู่ครับครูเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ได้แป๊บหนึ่งก็บินออก
อ่า
ทีนี้ก็นกผมก็ไม่ขันอีกเลยครับ
โอ้ เงียบไปเลยใช่ไหมเติ้ล
ครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือ พอมาอยู่บ้านก็เหมือนที่พูดใช่ไหมเหมือนที่พูดว่ามันเหงา
ครับ ครับ
มันเหงาแล้วไม่กินอาหารเลย
ครับ
นะครับแต่ทีนี้พี่น้องครับได้สูตรเด็ด จากเซียนเติ้ลนะครับผมนะผมก็เพิ่งรู้นะครับ เซียนเติ้ลบอกว่าเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงขันแล้ว
ครับ
โอ้ขันขันบ่อยหรือยังตอนนี้
บ่อยแล้วครับวันนี้
โอ้ แต่ว่าเมื่อเช้าไปนี่ตอนที่ครูไปหานั่นคือยังไม่คือนกยังไม่ขันใช่ไหม
ครับ
พอช่วงช่วงช่วงไหนมันเริ่มขันทีนี้
บ่ายบ่ายมาครับ
โอ้ bye bye
ครับ
เซียนเติ้ลได้ยิน
ใช่ครับ
ก็เลยยังไงนะโทร
โทรมาถามที่บ้านครับว่าใช่นกตัวที่มันป่วยขันไหมครับ
อ่า แล้วที่บ้านว่า
ใช่ครับ
ใช่แล้วเซียนเติ้ลรีบมาดูไหม
มาดูครับ
เป็นไงทีนี้
ใช่จริงๆครับ
ขันอย่างเดียวไหมเรียกไหมครูไหมหรือยังไงหรือหรือขันอย่างเดียวขันอยู่อย่างเดียว
ขันครูด้วยครับ
โอ้ครูด้วย
ครับ
โอ้
ครูกับตัวขาวนั่นแหละครับ
เหรอ
ครับ
โอ้ครูใส่กัน
ครับ
โอ้ คือได้ยินว่าเซียนเติ้ลเอาอะไรให้กินนะ
เอาเปลือกไข่ครับ
เปลือกไข่แล้วนี่เปลือกไข่ไก่หรือเปลือกไข่เป็ด
ครับ ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่เนาะ
ครับ
เอาให้ ตอนไหนเอาให้ตอนไหน
ตอนที่ ตอนเช้าๆนี่แหละครับ
เมื่อเช้านี่
ครับ
ก่อนที่ครูไปหาน่ะนะ
ตอนครูไปหาครูกลับมาแล้วผมก็เลยลองให้ดู เห็นย่าเลี้ยงไก่แล้วไก่ป่วยย่าเอาเปลือกไข่ให้กินเลยลองให้นกดู
อืมเอาเปลือกไข่
ครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่าย เอาเรื่องเลยทีนี้
ใช่ครับ
คึกไหมทีนี้คึกไหม
คึกครับ
ถือว่าคึกไหม
ครับ
คึกกว่าเดิมเนาะ
ดีขึ้นมากเลยครับ
โอ้เมื่อกี้ขันไหมเมื่อกี้ก่อนที่จะมาหาครูนี่
ขันอยู่ครับ
โอ้โหแสดงว่าเปลือกไข่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
โอ้โหนกมันกินเลยเนาะถ้าเห็นตอนแรกนะ
กินครับเอาใส่ที่กับอาหารไว้เลยครับเขาก็เลือกกินแต่เปลือกไข่เลยครับ
อืม อืมเขา เมื่อเช้าที่ครูไปนี่คือเห็นเอาเปลือกไข่ใส่กับอะไรนะกับอ่า
ข้าวแล้วก็ข้าวปลายครับ
อ๋ออยู่ในกระปุกข้าวกับข้าวปลายใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าเซนเติ้ลนี่ก็เลยเอาเปลือกไข่ไปใส่ในกระปุกข้าวกับข้าวปลายข้าวเปลือกนี่เนาะ
ครับ ครับ
มันกินแต่เปลือกไข่ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
บดละเอียดไหมหรือว่าให้ทำเป็นแบบเป็นเป็นแว่นเล็ก
เป็นบดละเอียดนี่แหละครับ
ๆบดละเอียดเลย
ครับ
เหมือนดินนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ละเอียดมากครับ
อ๋อพอให้นกจิกกินได้
ครับ
โอ้โหครับนี่แหละครับผมนี่แหละเห็นไหมครับสิ่งที่เซียนใหม่บางทีก็ไม่ธรรมดานะครับนี่แหละได้ช่วยเรานะครับในการวิเคราะห์ดูนะครับว่านกเนี่ยก็คือหลังจากที่นกนะคิดว่านกคิดว่านกเติ้ลนี่โดนนกป่าอัดไหมคิดว่าไหม
คิดว่าอยู่ครับ
คือตอนนั้นคือที่มันเข้าไปนี่ไอ้นกฝึกเรานี่มันคูไหมหรือว่ามันขันแล้วมันนกป่า
ขันขันเฉยๆครับ
ขันเฉยๆ
ครับ
พอนกป่าบินเข้าไปนกป่าคูใช่ไหม
ครับ
คูเสร็จเป็นไงทีนี้นกนกฝึกเรา
ก็เงียบไปพักหนึ่งครับ แล้วก็นกป่าขันอีกแล้วก็
ออก
แล้วก็นกก็ผมก็ไม่ขันอีกเลยครับ
นกป่าก็ออกทีนี้
ออกครับ
โอ้โหนั่นแหละครับผมคืออายุมันยังไม่พร้อมเนาะเติ้ลเนาะนี่แหละก็เป็นธรรมดาครับฉะนั้นแล้วการฝึกนกครั้งแรกเนี่ยเติ้ลนะอย่าเพิ่งให้นกเข้านะฟังให้มันขันพอ
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอมันขันแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดนกเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันคูใส่เนี่ยจริงๆคือจริงๆแล้วหนึ่งครั้งที่แรกครั้งสองครั้งสามนี่อย่าให้นกเข้าเข้าใจไหมเติ้ลอ่าจะต้องให้มันให้มันขันพอมันขันเห็นนกเข้าไล่ออกเลย
ครับ ครับ
นะทีนี้นะครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ถ้าเป็นแบบนี้มันมีโอกาสนกที่จะหยุดเล่นนกจะเดาะเข้าใจไหมเติ้ลนั้นฉะนั้นแล้วจะต้องอ่าพอนกเข้าปุ๊บไล่ออกเลยทีเนี้ย
ครับ ครับ
เนาะฉะนั้นแล้วต้องดูต้องดูนะครั้งแรกเนี่ยอันตรายมากนะครับเอาละวันนี้โทรมานี่เออครูโทรหานี่รู้ไหมว่าครูจะให้อะไร
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
อ่าอยากได้อะไรเหรอนะ
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> เอาละวันนี้นะครูไปหาทีมงานนะทีมงานบอกว่าดูคลิปแล้วอ่าเห็นเซนเติ้ลว่านกโดนอัดแล้วเงียบ
ครับ
ก็เลยฝากนกมาให้เซนเติ้ล
ขอบคุณมาก ๆครับ
โอ้นะครับชื่ออ่าชื่ออ่าพี่นินเอาขอบคุณพี่นินหน่อยขอบคุณพี่นิน
ขอบคุณครับพี่นินครับ
อ่าที่ที่อะไรที่ที่เอานกให้เหรอหรือยังไง
ที่เอานกให้ครับ
อ่า
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
อ่าเห็นไหมเซนเติ้ลนี่แหละครับผลของการเล่นนกเขานี่แหละคือทีมงานเรามันมันเข้มแข็งเข้าใจไหมเติ้ล
ครับ
อ่าไม่ธรรมดาฉะนั้นแล้วฝากเติ้ลนะอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีเนาะ
ครับ
เอาที่มันเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมีแต่ภาพนะใครเห็นรุ่นพี่เห็นปุ๊บเห็นไหมออกคลิปแป๊บเดียวนะรุ่นพี่เห็นปุ๊บนี่ให้นกมาเล่นเลยเห็นไหมนี่คือ
ครับ
วงการนกเขาเรามันเป็นแบบนี้เข้าใจไหมเติ้ลนั่นแหละต้องต้องทำดีต่อไปนะ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวจะเอาให้เลยวันนี้นะจริงๆว่าจะให้พรุ่งนี้นั่นแหละนะกลัวแบบ
ครับ
พรุ่งนี้ไปครูครูไปธุระอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบให้มาเอานะพอมาปุ๊บก็โทรมาบอกว่าบอกแค่ว่ามีของจะให้นะเติ้ลเนาะ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าก็ยัง แสดงความยินดีด้วยนกมันขันแล้วนะครับได้ทดลองด้วยเปลือกไข่
ครับ ครับ
เนาะต่อไปก็คงจะไม่ขาดแล้วเนาะเนาะ
ไม่ครับ
อ่าอ่าย่าย่าทำยังไงนะย่าย่าเอาเอาอะไรนะ ย่าเอาเปลือกไข่
เอาเปลือกไข่ครับให้ไก่ครับทีแรกไก่มันป่วยครับ
ไก่มันเป็นอะไร
ไก่แต่ก่อนเลี้ยงไก่ไข่ครับ
อืมแต่ก่อนบ้านเลี้ยงไก่ไข่
ครับ
มันป่วยใช่ไหม
ครับย่าเลยเอาเปลือกไข่ให้
ทุบๆบดๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็เลยลองให้นกกินดูนกกินแล้วก็ ขันเลยครับ
เออครับผมโอ้โหนี่แหละครับ อ่าความรู้จาก ย่าเนาะ <laughs> เอามาใส่กับนกก็ได้เหมือนกัน นะครับอ้าวนี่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  พี่นินพี่นินพี่นินเอามาให้นะครับนี่ นะครับสดสดร้อนร้อนเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนกรงมานะเติ้ลอ่าไม่ได้คือไม่ใช่กรงเก่ามัน นะเปลี่ยนกรงมา เอาเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยเอาตั้งตรงนั้นก็ได้เอาตั้งตรงนั้นนะ อ่าเปิดดูหน่อยนะ อ่าเปิดเปิดขึ้นเออนั่นแหละ อ่านี่แหละครับพี่นินบ้านโกธานะ เห็นเซียนเติ้ลว่านั่นเลยเลยโทรให้ครูบอกว่า อาจารย์มาเอานกไปให้น้องเขาหน่อยอ่าเห็นไหมครับ เอาดูหน่อยดูตัวหน่อยเป็นไง สวยไหม
สวยครับ
นกตัวนี้ได้เฉลย ไม่ต่ำกว่าห้าหกตัวแล้วเติ้ล
ครับ
นะ นะแต่ว่าจะต้อง จะต้องเอาไปพักฟื้นสักหน่อยเนาะเพราะว่าหนึ่งมันเปลี่ยนที่มาใหม่
ครับ
นะนกนกก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับยังยังยังใหม่อยู่นะ อ่ายังยังยังตกใจนะครับเพราะว่าเปลี่ยนกรงใหม่นะครับ อ่านี่ อ่าต้องรอสักนิดหนึ่งให้มันขึ้นเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละเห็นไหม นี่เห็นไหมถ้า ทีมงานนกเขาเป็นไงมิตรภาพดีไหมเติ้ล
ดีครับ
อ่าเห็นไหมนี่เขาฝากมาให้ครู ครูก็ มาให้เติ้ลต่อเลยอ่าตามวัตถุประสงค์เลยเห็นไหม
ครับ
นี่แหละนี่แหละอ่า เขาอ่าพี่ พี่นินบอกว่าให้ไปทั้งกรงเลย
ครับ
ตอนแรกว่าจะเอากรงคืนตอนแรกครูว่าจะเอากรงมาให้เขาเขาก็เลยบอกว่าพี่นินบอกว่า ให้เจ้าเติ้ลไปเลยทั้งกรงทั้งอะไรเลย
ครับ
อ่าให้ใส่นกไว้เลยก่อน
ครับ
นะครับนั่นแหละเห็นไหม อ่าเป็นไงความรู้สึกดีไหมเติ้ล
ดีครับ
อ่านั่นแหละครับพี่น้องครับนี่แหละคือน้ำจิตน้ำใจนะครับผมเนาะนี่ก็มอบให้กับ เซียนมือใหม่นะครับถือว่าเป็นรุ่นน้องเรานะครับที่ ได้ เข้ามาในวงการใหม่ๆก็ให้เขาได้รับในสิ่งดีๆแล้วกันนะครับพี่น้องครับนี่แหละ นะถ้ามัน เป็นชอบไหมเติ้ลวงการนกเขาเรานี่ชอบไหม
ชอบอยู่ครับ
เนาะส่วนตัวก็ชอบนกเขาอยู่แล้ว
ครับ
อ่านั่นแหละ ก็เอาไปก็เลี้ยงให้ดีจะเอา ตัวนี้จะให้กินเปลือกไข่ไหม
ให้กินอยู่ครับผสมอาหารให้กินเลยครับ
ให้ไหม <laughs> เออให้เลยเนาะเห็นแล้วเห็นไหมครับนี่เห็นผลแล้วเนาะเติ้ลเนาะ โอ้โหครับพี่น้องครับนี่แหละเซียนมือใหม่เรานะค้นพบเลยนะครับผมยังไม่รู้เลยนะพี่น้องครับนี่บางทีนี่แหละผมถึงต้องบางทีก็ต้อง ต้องฟังเซียนใหม่นะครับผมไม่ใช่ว่าตัวเองจะสุดยอดแล้วไม่ใช่นะครับบางทีเซียนใหม่เขาก็เนี่ยนะครับเจอหน้างานนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ นำความรู้นะครับมาฝากเราได้ นะครับเอาเติ้ลขอบคุณพี่นินอีกครั้งหนึ่งเติ้ลเอา
ขอบคุณครับ
ดีๆเลยอ่าเอามีอะไรจะพูดกับพี่นินว่าเลยอ่ะ
ขอบคุณครับที่ให้นกมาครับ
ครับ ผมจะเลี้ยงไหมจะเลี้ยงให้ดีใช่ไหม
เลี้ยงดีๆเลยครับ
อ่าจะเลี้ยงให้ดีแล้วก็จะเอาไปต่อให้พี่นินดูเนาะ
ครับ
ครับว่าจะมีผลงานให้ดูหรือเปล่า
ครับ
เนาะยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับเซียนนินนะครับที่ อนุเคราะห์นกให้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องดีเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง เพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับเซียนเติ้ล นะครับผมเอาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยเติ้ลขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับเซียนเติ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ